สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามารีวิวรถอีแต๋นซิ่งดั้มคันนี้กันเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะก็เป็นของลูกค้าทางอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ได้จัดส่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าก็เอาโครงรถอีแต๋นเก่านะคะ ของลูกค้ามาแต่งเป็นรถอีแต๋นซิ่งดั้มนะคะ ทางอู่ก็ทำในส่วนของตัวกระบะด้านหลังแล้วก็ทำหลังคาด้านหน้าให้นะคะ ตัวกระบะก็จะมีความสูง1.20 เมตรนะคะ ความยาว2เมตร80ความกว้างเมตร60นะคะ ด้านข้างก็เปิดได้นะคะ ส่วนด้านท้ายก็เวลายกดัมก็เปิดออกได้ตามปกตินะคะ เราก็ติดตั้งดัมไฟฟ้า 1.5 ตันให้นะคะ สามารถยกดัมได้สูงสุดถึง 3 ตันค่ะ คันนี้ก็ทำระบบไฟไปเพิ่มนะคะ มีไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟหลังนะคะ มีให้หมดเลยนะคะ ส่วนเครื่องก็เป็นของลูกค้านะคะ ก็มากับโครงที่ลูกค้าเอามาแต่งนะคะ คันนี้นะคะก็สามารถรองรับบรรทุกได้ 3 ตันเหมือนกันนะคะ ช่วงล่างคันนี้ก็เป็นของลูกค้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชมคลิปนี้นะคะ มีรถอีแต๋นอยู่แล้ว อยากมาต่อเป็นรถอีแต๋นดั้มนะคะ ทางอู่เราก็ยินดีบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากได้มาเสริมเติมแต่งตรงไหนนะคะ ทางเรายินดีต้อนรับทุกคันทุกเคสเลยนะคะ สนใจก็ทักแชทมาสอบถามที่เพจอีแต๋นซิ่งอู่สุริยันยานยนต์หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0⃣9⃣2⃣9⃣9⃣1⃣6⃣4⃣4⃣0 ได้นะคะ ตัวดัมนี้นะคะเราก็จะใช้รีโมทในการควบคุม control นะคะ ในการยกขึ้นแล้วก็เอาตัวดัมลงนะคะ เป็นดัมไฟฟ้านะคะ อาศัยจากไฟแบตเตอรี่เอานะคะ ถ้าแบตเตอรี่หมดไฟนะคะ ตัวดัมนี้ก็จะไม่สามารถยกขึ้นได้นะคะ ดัมตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ สามารถยกดัมได้สูงสุดถึง 3 ตันค่ะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ดัมที่ยกขึ้นได้มากกว่า 3 ตันนะคะ ทางอู่เราก็รับทำนะคะ เป็นดัมเกียร์ฝานะคะ สนใจยังไงก็ทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อู่เราก็จะอยู่ที่ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ชื่ออู่สุริยันยานยนต์ค่ะ อู่เราก็เปิดทำการทุกวันนะคะ สนใจรุ่นไหนสไตล์ไหนสเปคไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการยกดัมให้ดูนะคะ ก็ใช้รีโมทในการควบคุม control นะคะ นอกจากจะมีรถดัมแล้วนะคะ รถอย่างอื่นนะคะ สเปคอื่นนะคะ เราก็มีลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเอาไปใช้ในหน้างานยังไงแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งผลิตได้เลยนะคะ ทางอู่เราก็รับผลิตประมาณ 15-30 วันนะคะ แล้วแต่คิวแล้วแต่ช่วงจังหวะที่ลูกค้าทำการสั่งจองเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งจองในช่วงที่มีคิวเยอะนะคะ ก็จะประมาณ 30 วันค่ะ ทางเรายังไงก็จะเร่งให้ลูกค้าทุกคิวงานเลยนะคะ สนใจอย่าลืมทักแชทมาสอบถามได้นะคะ